โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาอิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมการังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิถุติงกโรมะเส
โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพัมมกังสัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธัมมาภิถุติงกโรมะเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัม
Dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se.
Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho,
sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya,
yāvadeva
utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale.
เร เถรา จะ มัชฌา นวกา จะ ภิกขโว สาลานิกา ทานปฏิอุปาสกา คามา จะ เทสา นิคมา จะ อิสสรา สัปปาณภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อัฐโวปปาติกา นิยยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโต พุทธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนราชาโน ปัจฉังรักขันตุสัพพทา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพุทธเจ้าจงมีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพุทธเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงอย่ามีเวรมีภัย
อย่าจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงอย่าพยาบาทอาฆาต อย่าปองร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงอย่าลำบากกาย อย่าคับแค้นใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงเป็นผู้มีความสุขบริหารตน ปกป้องตน รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ เป็นสุขเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพุทธเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว ขอจงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานและขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์และญาติทั้งหลายมิตรสหายทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลาย อยู่ก็ตามที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามที่ระลึกได้ก็ตามที่ระลึกไม่ได้ก็ตามขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกันทุกๆท่านและขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั่วหน้ากันเถิด ขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักชัยของไทยปราศจากภัยพิบัติอุบัติรายทั้งสิ้นขอให้คณะรัฐบาลและประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทยอยู่ในศีลในธรรม สุจริตกรรมประกอบกิจจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจปราศจากภัยพิบัติอุบัติรายทั้งปวงเถิดอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอสมาทานเอาซึ่งพระกัมมัฏฐานขอขณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณขอจงมาบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกหรืออาการพองอาการยุบของท้องตลอดถึงกำหนดเดินจงกรมสติตั้งมั่นอยู่ในอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ บทย่อยทั้งหลายหรือสติตั้งมั่นอยู่ในรูปนามในปัจจุบันหรือตั้งสติกำหนดไว้ที่หูในขณะฟังธรรมสามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง เสียงพระธรรม นำทางสว่างจิต ให้หยุดคิด อกุศล เลิกขวนขวาย เสียงพระธรรมให้สังวรไว้ก่อนตาย ไม่วุ่นวายหมายทำบำเพ็ญบุญ เสียงพระธรรมให้ทำแต่ความดี เว้นคุกครีพวกพาลมารสถุน เสียงพระธรรม คือมันคาสาธุคุณ ให้อบอุ่นดวงใจผู้ใฝ่ธรรม เสียงพระธรรม ให้ปรากฏเป็นรสปลื้ม เชิญมาดื่มมาชิมให้อิ่มหนำ เสียงพระธรรม บอกบท กฎแห่งกรรม เวรใครทำ กรรมใครก่อ รอรับเอา เสียงพระธรรม เปิดสวรรค์ กั้นอบาย ควรหญิงชายได้คิดวินิจฉัย เสียงพระธรรม ให้กำจัดตัดอาลัย เป็นปัจจัยส่องสว่างทางนิพพาน เสียงพระธรรมให้ระงับ ดับโลภะ ทั้งโทสะโมหะให้ประหาร เสียงพระธรรม ไม่กำหนดปรากฏการณ์ เชิญทุกท่านผู้เงี่ยโสตสดับรับเสียงธรรมนมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมและความดีงามนี้ขอจงมาเกิดมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาส คณะสงฆ์ ที่กำลังปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งประพฤติวัด ในส่วนทั่วๆไปและวัดของมานัสและวัดปริวาส ปรารภธรรมะตามสมควรแห่งเวลา ที่จะ มีให้ในการรับอรุณเช้าของวันใหม่ ซึ่งตรงกับ วันที่ วันอังคาร ตรงกับเช้าวันอังคาร แล้วก็เป็นสุริยทินที่ 24 ครับ วันนี้ ถ้าว่าโดยทางจันทรคติ ก็อยู่ในวันที่ทางสุริยคติก็อยู่ในวันที่ 24 ถ้าทางจันทรคติ ก็เป็นเช้าของวันอังคาร แล้วก็ เป็นวัน แรม 14 ค่ำ ก็อยากจะพูดธรรมะใกล้ตัวว่า เคยบอกแล้วว่าพระเราเนี่ย เป็นดอกไม้หลากสี ในแง่ของ ดอกไม้หลากสีเนี่ยแสดงถึงว่า มาจากต่างๆที่กัน โดยเฉพาะต่างสาขาวิชาชีพ ทำไมเกี่ยวข้องกับวันโกนนะมันเกี่ยวดิ มีอาชีพหนึ่งนี่มันดีมากเลยถึงวันโกนคืออาชีพช่างตัดผม อาชีพนี้ดี ดีเมื่อบวชแล้ว แล้วก็ในประวัติศาสตร์นะคนมีอาชีพนี้เนี่ย ก็เป็นผู้มีคุณูปการ ในเรื่องพระวินัยซะด้วย ก็คือ ผู้ทรงพระวินัยเนี่ยก็พระอุบาลีนะ พระอุบาลีเถระเนี่ย ท่านก็เป็นช่าง ตัดผมช่างแต่งผมของสักยสกุลนะ ของเจ้าชายสักยะคือชาวสักยกุลก็คงจะใช้บริการท่านแหละตามตำนานนะ ตำนานพุทธวัตรที่เราศึกษามา เวลาออกบวชท่านก็ออกบวชในชุดของ สักยสกุลเจ้าชายสักยสกุลแล้วก็ โกริยะก็คือ มีพระอะไรนะ ที่บวชในครั้งนั้นชุดเดียวกับพระอานนท์นะ คือพระภัตติยะนะ ภัตติยะ ก็เรียกว่าชุดนั้นมี สักยกุล5นะแล้วก็โกริยะ1แล้วก็ช่างกัลบก7รูปในออกบวชเนี่ย ที่เราเคยศึกษาประวัติมาแล้วมันมีทางพระอนุรุทธะอยู่ด้วย พระอานนท์อยู่ด้วยนะเทวทัตก็อยู่ด้วย กิมพิละภักคุด้วยนะ กิมพิละพระกิมพิละพระภักคุ นะ เป็นออกบวชในครั้งนั้นแล้วท่านก็ ให้ คนใช้ ให้ช่างอุบาลีเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคนวรรณะชั้นต่ำกว่า แล้วก็เป็น คล้ายๆกับเป็นข้าทาสก็ได้เป็นบริวารก็ได้ นะ ชั้นต่ำกว่าให้บวชก่อน เพื่อจะให้ลดขัตติยมานะ แต่พอบวชแล้วก็เลยไหว้ใช่ไหม ผู้ที่มีวรรณะสูงกว่ากษัตริย์ก็ไหว้ผู้มีวรรณะต่ำกว่าในสมัยที่ยังเป็นฆราวาส ยังหมองคล้ำวรรณะอยู่ ทีนี้เมื่อบวชแล้วแค่ไหว้อย่างเดียวก็ลดมานะทิฏฐิมานะลงได้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้ไหว้ด้วยรูปธรรมอย่างเดียวเขาไหว้ด้วยนามธรรมด้วย เขาไหว้ทั้งกายวาจาและใจ เช่นเดียวกับการตั้งนะโม นะโมเนี่ยก็ไม่อยู่ที่ปากอย่างเดียวนะ นะโมอยู่ที่มือด้วยอยู่ที่ปากและอยู่ที่ใจด้วย การนะโมเนี่ยมาคำว่าจากมาคำว่านอบน้อมใช่ไหม ที่การนอบน้อมเนี่ย เราจะนอบน้อมด้วยปากว่ากันทุกวันทุกวันนะเช่นเดียวกับการแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่มันตกพัวยุงกัดเข้าไป ก็แสดงมาว่าแต่ปากแต่ว่าภาคปฏิบัติไม่มี มาคิดดีถ้าเราก็เป็นเรื่องนี้อย่างนี้เยอะ อย่างนี้ก็เยอะคือว่า ลักษณะนี้ ท่านจึงแสดงไว้ในวัดหกสูตร สูตรที่เกี่ยวกับเรื่องฟ้ากับฝน บางครั้งคนเราเนี่ย <coughs> สอนเขาได้ นะ คือพูดได้แต่ตัวเองในหลักธรรมะนะเป็นธรรมะนะของพระผู้มีพระเจ้าเนี่ย ลึกซึ้งเหลือเกินสอนเขาได้แต่ตัวเองปฏิบัติไม่ได้ หรือเหมือนบางรูปก็ปฏิบัติได้แต่สอนเขาไม่ได้ เขาเรียกไม่ชอบสอน เองชอบปฏิบัติ แบบว่าสัมผัสด้วยตัวเองแต่ก็ไม่ชอบสอนใครคล้ายๆเป็นปัจเจกบุคคลไป แต่บางคนก็ สอนเขาได้ด้วยปฏิบัติได้ด้วยเรียนรู้ได้ด้วยปฏิบัติได้ด้วย และสอนเขาได้ด้วย บางคนก็ปฏิบัติไม่ได้เรียนรู้ก็ไม่เรียน รู้ก็ไม่รู้ และก็ไม่ปฏิบัติด้วย เรียกไม่รู้ นะไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้อะไรกันนะไม่สนใจกันนะไอ้อย่างนี้ <laughs> แย่สุดเลย นะ ตรงเนี้ย ไปพูดเท้าไปในถึง ตอนพระผู้มีพระเจ้าทรงมีพระชนชีพอยู่ พระองค์มีพระชนชีพอยู่เนี่ยสมัยหนึ่งมีพราหมณ์ท่านหนึ่งเข้าไปเข้าเฝ้าแล้วถามว่า ในหมู่มนุษย์เนี่ย ใครที่ว่าประเสริฐสุด ใครว่าดีสุดสูงสุดประเสริฐสุด ถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้อ้างอวดอ้างตัวเองว่าเป็นผู้ประเสริฐสุดใช่ไหม เพราะตอนนั้นพระองค์ก็มีชื่อเสียงกระจรไปไกลแล้ว เพราะว่าได้ประกาศพระศาสนา แล้วก็ สาวกได้รับรู้ ในหลักธรรมที่องค์ทรงค้นพบและตรัสรู้ ก็เผยแผ่ประกาศไปทั่วละประกาศไปทั่วเลย เพราะชื่อเสียงกระจรไปไกล ในจุดนี้พระองค์เสด็จไปกามารชนบทเหมือนกัน ที่มีพระสูตรคือกามารสูตรเนี่ย นะเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ย แต่ที่นี้ไม่ได้ไปถึงสูตรนั้นพูดตรงประโยคที่ว่า ถามประโยคเนี้ยว่าใครประเสริฐสุดดีที่สุดพระองค์ไม่ได้บอกว่าองค์ประเสริฐสุดนะ พระองค์ตรัสว่าวิชาจารณสัมปันโนโซเซโซเทวมานุเส และบาลีบทเนี่ย เป็น เขาเอามาใช้ ตามมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะ มหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย จะมีตาบาลีนี้อยู่บาลีประโยคนี้อยู่ นะบาลีนี้อยู่ประโยคนี้ซึ่งแปลว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติเนี่ยถือว่าประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์และเทวดา ก็พระองค์เนี่ย พระพุทธคุณข้อหนึ่งมาวิชาจรณะสัมปันโนใช่ไหมวิชาถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ วิชาในความรู้นะจรณะ ในนักธรรมว่าจรณะตั้ง15ใช่ไหมแต่วิชา8ใช่ไหม15อันนั้นก็เป็นหลักวิชาไปแต่ตอนนี้เอาหลักประโยคสั้นๆเนี่ย ใครมีความรู้ดี และความประพฤติดี คนนั้นแหละถือว่าประเสริฐสุด เราตีกรอบมาถึงพวกเรา กรอบพวกเราก็คือ ใครมีการฝึกตนมีความสัจจะและความฝึกตนอยู่เสมอเนี่ยใช้ได้ มีการเรียนรู้มีการฝึกหัดมีการพัฒนาตนอยู่ตลอดเวลา ตัวใส่ว่าตัวเองทำได้ด้วยสอนอื่นไม่ได้ด้วย อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่ง ที่มันสะท้อนในสังคม ของพระเราก็ดี สังคมทั่วไปก็ดี ก็คือ อำนาจโทสะ ที่เกิดจากพฤติกรรม3แบบ นะ3แบบคือ การสืบพันธุ์ การกิน นะ การสืบพันธุ์กับการกินเนี่ย นะ แล้วก็ ความกลัว3อย่างเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉาน ที่มีมาติดตัวมาไม่ว่าเดรัจฉานหรือคนที่เกิดมา ไอ้สัญชาตญาณ3อย่างนี้ก็ติดตัวมาตลอด เราสังเกตดูพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันจะทะเลาะกันแค่2ช่วงเท่านั้นเอง คือช่วงกินอาหาร กับช่วงสืบเผ่าพันธุ์ เพราะว่ามันฝึกได้น้อย มันฝึกได้น้อย มันก็อยู่ไปตามสัญชาตญาณไม่ต้องฝึกมากก็อยู่ได้ แต่เราที่ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐเนี่ยมันต้องมีการฝึกอยู่ตลอดเวลา ต้องมีการฝึกอยู่ตลอดเวลาในเรื่องการฝึกเนี่ยในเรื่องอาหารเนี่ย พระองค์ก็แสดงไว้ในโอวาทปาติโมกข์นะว่ามัตตัญญุตามีคำมัตตัญญุตาเห็นไหม อยู่รู้จักประมาณในการกินอาหาร รู้คุณรู้โทษของอาหาร รู้ในการรับ รู้แล้วก็แสดงเรื่องการเผื่อแผ่แบ่งปันไปด้วย ในสารานิยธรรมอริยสังฆภคี ซึ่งธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราจะปฏิบัติต้องเอาธรรมะที่หลากหลาย กระจายที่ต้องแสดงไว้หลายที่หลายทาง ให้เหมาะสมกับจริตและภาวะวิถีชีวิตของเรา จึงใช้คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ นะ นั้นมนุษย์เนี่ย พระองค์จึงไม่ได้ถือว่าเป็นผู้จะประเสริฐได้ด้วยการฝึกหรือไม่ฝึกก็ประเสริฐไม่ได้ พระก็เหมือนกัน พระจะน่าไหว้น่ากราบได้โดยการฝึกถ้าไม่ฝึกก็ประเสริฐไม่ได้ อันนี้ผมก็ มีแนวคิดอย่างหนึ่งว่า โยมมาทำบุญกับเรา โยมหวังบุญกับเรา และบุญที่เราทำกันทุกวันนี้เป็นบุญแบบบูรณาการ ไม่ใช่เป็นบุญเจาะจงเฉพาะศีลละไม ศีลละไมนะทานละไมศีลละไมภาวนาไมไม่ใช่ เป็นบุญบูรณาเป็นบุญแบบบูรณาการ ทานก็ให้ ศีลก็รักษาภาวนาก็เจริญ อ่อนน้อมถ่อมตน เราก็ปฏิบัติ เกิดขวนขวายการงานมันเป็นส่วนรวมเป็นกุศล ประโยชน์เกิดประโยชน์ในภาพรวมแห่งพระศาสนาแห่งคณะสงฆ์เราก็ทำให้ส่วนบุญผู้อื่นเราก็ให้ เราก็แผ่เมตตาเหมือนกัน อนุโมทนาในความดีคนอื่นทำเราก็อนุโมทนา นะเปิดใจรับการรับธรรมะเราก็เปิดใจรับ ถ่ายทอดความรู้ในทั้ง ภาคปฏิบัตินะแล้วก็ภาคเขาเรียกภาคพฤติกรรม กับภาควาจาเราก็ทำนะ ปฏิบัติพัฒนาให้ถูกต้อง เพราะเราต้องมีการพัฒนาศึกษาอยู่ตลอดเวลา เพราะถือว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนพัฒนา การเรียนรู้มีอยู่ตลอดชีวิตการฝึกจิตมีตลอดเวลา การศึกษาทำให้คนพัฒนา หมายถึงว่า เมื่อศึกษาแล้ว เราก็พัฒนาในทางที่ดี และศึกษาตัวนี้แหละพระองค์ใช้คำว่าสิกขา นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นความดีในบูรณาการลักษณะเนี้ย เราก็เอาตรงเนี้ยตอบแทนญาติโยมเอาหมดเวลาแล้ว ตี 5:33แล้ว ผมก็เอวังตรงนี้แล้วกันนะ เช้าญาติโยมเขาก็จะมาเพิ่มเติมอีกนะ โยมของครู กับน้องใหญ่ เขามาแล้วเขาก็มีความสุขเขาก็จะมาอีกวันนี้เขาก็มาอีก พวกท่านก็จะได้ไม่อด เพราะเรามีบุญเป็นใหญ่ มีบุญเป็นยา